สบายดีพ่อแม่พี่น้องและทานผู้สมและทานผู้ฟังที่หากทุกทุกคนก่อนที่จะไปฟังนิทานมุนม่วนอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห้งใจให้พวกเขาในเดอ้อนิทานเหลืองขวัญเงินขวัญคำดวนนานมาแล้วยังมีสายกําพลอยคนหนึ่งอาศัยอยู่เฮือนหลังน้อย และอาซีพของลาวก็เป็นคนตัดฟืนทุกๆเศร้าลาวจะแบกเอาขวนแล้วเข่าป่าเพื่อโอกหาตัดฟืนมาขายเพื่อเลี้ยงซีพของลาวเองและมีมือหนึ่งลาวตัดฟืนอยู่ใกล้ๆหนองน้ำในขณะทีล่ลาวกำลังตัดฟืนอยู่นั่น บังเอิญขวรนได้ลุดมือตกลงไปในหนองน้ำลาวห้องให้ด้วยความเสียดายเห็ดแนวใดดีนอจึงสิได้ขวรนคืนมาลาวก็ได้ห้องขอความสวยเหลือซวยค่อยแดขวรนคอยตกลงน้ำเฮ้อเฮ้ตายแท้บัดนี้สิเห็ดแนวใดดีนอจึงสิได้ขวรนคืนมา ข้าวห้องไห้ด้วยควมเสียดายพ่อมทังอ้อนบอลขอเทวดาจงซวยเอาขวานญคืนมาในขณะนั่นเองก็ได้มีเทวดาที่หักษาหนองน้ำแหงนั่นปรากฏโตขึ้นพ้อมทั้งว้าวา่าเจ้าอย่าห้องไห้ท่อคอยจะซอยเจ้าเองขวัของเจ้าตกลงหนองน้ำสั้นอเท้าก็เลยตอบไปวา่าแม่นแล้ว ข้าจมอยู่คนเดียวเฮ็ดแนวใดดีถ้าคอยโบได้ขวัญคื้นมาคอยสีเห็ดเรียกหยัางถ้าสิซื้อไม่คอยโกโบอมีเงินในเวลานั้นเทวดาได้ปรากฏขึ้นพร้อมทั้งจับขวัญคำดวงหนึ่งเหลืองเลื่อมงามที่สุดยืนให้พร้อมทางว่าววาขวัญของเจ้าแมนบอและล้าวก็ได้ตอบเทวดาไปว่า โบแมนขวัญของขน้อยดอกหาเอาขวัญเก่าของขน้อยคื้นมาให้แดเมื่อเทวดาได้ยินเส้นนั่นเทวดาจิงมุดลงหนองน้ำเป็นเถือที่สองข้างนี้เพิ่นได้จับเอาขวัญเงินขาวเลื่มงามขึ้นมาพ่อมืนให้เท้าและถามว่าขวัญดวงนี้แมนขวัญของเจ้าบอ ข้าวเหลียวเห็นขวัญดวงที่สองที่ขาวเลื่อมและงามหลายแต่โบแมนขวัญของตนเองจึงตอบนางเทวดาไปว่าโบแมนขวัญของข้น้อยดอกกาลูนาหาขวัญดวงที่มันเข่าเมียงให้ข้น้อยแน่เมื่อนางได้ยินเส้นนั่นจึงหมดลุงหนองน้ำายีกบดุลน,นางก็ได้จับเอาขวัญขี่เมียงนั่นยืนให้เท่า เท้าเห็นขวัญของตนเองก็ดีใจหลายจนน้ำตาไหลออกมานางเทวดาถามว่าดวงนี้แมนขวัญของเจ้าบ่เท้าเฝ้าตอบว่าแมนแล้วดวงนี้แหละขวัญของข้าน้อยขอบใจน้ำทานหลายๆเดอ้อเมื่อเห็นความซื่อสัต์ของเท้านางเทวดาจึงได้มอบขวัญเงินขวัญคำทั้งสองดวงให้แกเท้า ตเต่าโกปฏิเสธโบหับเอานางเทวดาจึงได้เว้าตเท้าว่าเจ้าจงหับเอาไปไว้เจ้าสมควรเป็นเจ้าของขวันทั้งสองดวงนี้และเท่าโกได้หับเอาขวันทั้งสองเท่าดีใจหลายแบกขวันทั้งสองดวงกลับบ้านด้วยความดีใจเมื่อหอดเทือน เท่าจึงเอาขวัญทั้งสองดวงนั่นแขวนไว้ฝาเฮือนแล้วแย้งขวัญด้วยความเพลิดเพลินในเวลาโอมามีสายคนหนึ่งเข้ามาถามและขอขวัญของเท่าไปค้องเท้าโบให้และโบได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้ขวัญมาให้สายคนนั้นฟัง เมื่อซ้ายคนนั่นหู้เรืองลาวต่างๆแล้วก็ได้ไปเหตาุาาแล้วแบกขวันเดินทางไปหาจุดเป้าหมายในใจลาวคิดว่าบาทนี้ละเขาจะได้ขวนเงินขวนคคำมาของและโบจำเป็นจะต้องไปตัดฟื้นอีกเมื่อมาหอดหนองน้ำลาวก็จัดการทิ่มขวนลงน้ำ และตั้งติห้องให้ด้วยความเสียอ,อกเสียใจและห้องขอความส่วยเหลือจากเทวดาทั้งหลายเมื่อเทวดาได้ยินจึงปรากฏโตขึ้นในหนองน้ำแหงนั้นเทวดาเลยถามว่าเจ้าห้องให้เหตดหยังมีอย่างให้คอยซอยบอ่อสายคนนั้นจึงตอบว่าการุณาซอยขาด้อยแดทอน ข้าน้อยเหตุขวัญตกล้งหนองน,น้ำนี้นางเทวดาจึงหมดตรงหนองสายคนนั่นลักยิ้มอยู่ในใจพ้อมทั้งคิดว่าป่านใดนางเทวดาจึงจะเอาขวัญเงินขวัญคำมาให้และค่อยก็จะได้เป็นเศรษฐีแล้วจะเอาไปอวดสาวบ้านสาวเมือง ในขณะที่เล้ากำลังคิดอยู่นั่นนางเทวดาก็ได้โพลขึ้นมาพร้อมด้วยขวัคําคอันเหลืองเลื่อมง,งามและถามว่าขวัดวงนี้ของเจ้าแมนบ่เมื่อเหลียวเห็นขวัที่ตนอยากได้ก็เลยตอบไปว่าแมนแล้วขวัดวงนี้ของข้าน้อยข้าน้อยให้ตกลงนองไปกี่นี่เอามา เมื่อนางเทวดาได้ฟังแล้วจึงได้เว้าขึ้นวาขวนดวงนี้โบแมนของเจ้าดอกและมันโบสมควรจะไปอยู่กับคนโลูกมากโลูพาและคอยโบสามารถเอาขวนของเจ้าทีตกลงไปหนองน้ำมาให้เจ้าได้เมื่อสายคนนั่นได้ฟังเทวดาเว้าเเซนนั่น จึงได้ยางกับเพือนด้วยคว้มผิดหวังพร้อมทั้งจมพึมพำมผู้เดียวว่าตนเองบบมีความซื้อสัต์อยากได้ของเพิ่นมาเป็นของตนเองสุดท้ายแล้วก็บได้อย่างเลย จังใดพ่อแม่พี่น้องทานผู้ฟังและทานผู้สมที่หักทุกๆคนนี่ทานเรื่องนี้ได้สวดให้คนเฮาหูวาถ้าผู้ใดเป็นคนดีเป็นคนที่ซื่อสัตย์บุรักบุโลบอยากได้ของของเพิ่นมาเป็นของตนเองดังในนิทานเรื่องนี้เทวบุตรเทวดาเพิ่นจะหักสมหักษาผพิ่นจะคุ้มจะคล้องให้ครอบครัวนั้นนั้นมีแต่ความสุขความเจริญถ้าว่าคนใดเข้ามาเบิ่งนิทานเรื่องนี้ เห็นว่านิทานเรื่องนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมเซ์และแบ่งปันไ้คนที่ทานหักได้หับฟังหับสมหับเบิงน้ำกันและที่สำคัญก็อย่าลืมคดติดตามเพื่อจะได้บัพาดคิดหม่ๆของข้าพเจ้าในแต่ละมือ้อแต่ละวันขอขอบใจหลายๆ